เอาละครับ มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ บัง กับคุณมดนะครับกำลัง จัดการอีกนะจะให้ท่านดูให้กระจ่างไปเลยนะครับ ในเรื่องบอนไซมะขาม รากรอบจากการผ่าราก และกิ่งตอนของบอนไซบ้านมดนะครับ มาดูต้นนี้ได้ตอมายังไงครับต้นนี้
อันนี้น่าจำไม่ได้อ่ะน่าจะเป็นกิ่งตอนนะครับ
กิ่งตอนเพราะว่ารากมันรอบ
แต่อันนี้ลงชุดหลังนะครับ ไม่ใช่ชุด3 ปี
เอ้าเหรอ
ครับ
อันนี้ชุดหลังก็น่าจะ2 ปี นะ2 ปีกากา นะครับ ไม่ถึงเพราะว่าเราลงพร้อมกันวันเดียวกันไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงลงขนาดนั้นต้องทยอยลง เราก็ประมาณการเรา3 ปีนะคุณมดนะ
ครับ
ต้นนี้เอี้ยวเอี้ยวนะเอ็นสวย ลักษณะไม้อย่างนี้เกิดลีลาสวยครับ แต่ถ้าไม้ตรงทื่อก็แล้วแต่สวยอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าไม้ตรงก็ถ้าฐานนะฮะตรงมันก็จะเป็นมั่นคงถาวร นะครับมะขามนี่เป็นไม้มงคลเวลาไปปลูกที่บ้านก็คือ นะครับ โบราณบอกผู้คนเกรงขาม โอ้มีพวกทักทายครับ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้อยู่โน่นครับเขาทักทาย นะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับทำบอนไซมะขามครับบอนไซ บอนแปลว่ากระถางไซแปลว่าปลูก นะครับ แบบนี้เลยครับอันนี้เป็นเจตนาที่จะสร้างเลย
พอแล้วอย่าให้เรื่องมากบัง
แต่เป็นการสร้างแบบเลียนแบบธรรมชาติถูกต้องเลยนะครับ แต่ก่อนนะฮะคนจีนโบราณเขาก็ปลูกลงในภาชนะครับ ไม่ใช่กระถางแบบปัจจุบันนะครับ เป็นกระถางในยุคนั้น ปลูกในหินบ้าง นะกว่าจะมาถึงยุคเราเนี่ยโอ้โห2,000 ปีแล้วครับ บอนไซนี่2,000 ปีครับ กระแสมาแรงขนาดไหน ทุกวันนี้ยังไม่เสื่อม นับวันนะครับ รุ่นต่อรุ่นนะคุณมนนะ
ครับ
ต้นนี้เป็นไงครับ พอใจไหม
ต้นนี้อาจจะต้องเขียงใหม่แล้วรอแตกใหม่เลยอะครับ
มันคอยาว
มันผมเขียงสูงไปนิดนึงครับ
มันสูง สูงครับเนี่ยไม้เพราะนั้นจะให้ท่านได้ดูแต่ละตอต่างกันนะครับตอนี้มันมีลักษณะเป็นไงครับคุณมดรากสวย
แต่รากสวยอยู่ครับอาจารย์
แล้วลำต้นพอใจไหมครับ ขนาดนี้
ลำต้นแล้วเดี๋ยวทำ
เท่าแขนเด็ก
ต้นนี้ดูท่าแล้วอาจจะเป็นเสียบใบแคะครับ
มันต้นเล็กเหรอฮะ
ต้นมันเล็กไปนิดนึงครับ
มันเอ็นสวยอยู่แต่มันต้นเล็ก ถ้าอย่างนี้สร้างไปด้วยเดี๋ยวก็โตขึ้นนะครับ
โตครับกว่าจะสร้างจบก็โตขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวครับ
แล้วตัวที่มันทำไม่ได้ก็คือ มันคอยาว คือมันแตกสูงไป
คือเขียงรอบแรกไว้มันแตกสูงไปนิดนึงครับ
โอเคยังไม่
เดี๋ยวอาจจะเหลือไว้ฝั่งหนึ่งเพื่อเรียกน้ำเลี้ยงเดี๋ยวดูอีกทีครับ
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ต้นนี้ก็คือสูงไปนะครับ ขนาดนี้สูงนะครับ หนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ ส่วนสูงถ้าผมชอบเล่นสัดส่วนนี้นะครับ เนี่ยฮะ หนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของโคนก็ส่วนสูงก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ยังสูงอยู่ มันจะต้องแตกประมาณนี้จะเป็นสวย แต่ว่ามะขามเนี่ย เขาให้ขึ้นอีกนะครับหนึ่งรอบโคนเท่ากับส่วนสูงก็จะอยู่ขึ้นมาอีก นะครับเพราะว่ามันโครงสร้างมัน ต้องให้ใหญ่หน่อยนะคุณมดนะ
ครับผม
เพราะมะขามนะต้องให้ใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะในคลิปต่างๆคุณมด ย้ำไว้เสมอว่ามันเป็นไม้ใบใหญ่ ถ้า
ใบก็จะห้อยลงครับ
ใบจะห้อย ใบจะห้อยตกลงนั่นเองนะครับ สางรากตัดรากก่อนนะฮะตัดแต่งรากนะฮะไม่ใช่สางรากครับ เราจะไม่สางราก มะขามเนี่ยจะไม่สางรากจะไม่ล้างรากนะครับ จะตัดแต่งเท่านั้นนะคุณมด
ใช่ครับ
เพราะเนี่ยรากฝอยมาเพียบเลยเนี่ยรากฝอย
ครับ
โอ้โหสวยเลยฮะนี่ยกได้ครับยกได้เลย นะครับแล้วซาลาเปาอยู่ไหนกะลาอยู่ไหนอยู่ข้างล่างนะครับ
อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
นะอยู่ข้างในนะแต่เราไม่ออกนะคุณมด
ไม่เอาออกครับอาจารย์
ไปออกมันเดี๋ยวไปรากมันแตกนะ ตุ้มราก
มัน ซาลาเปาของผมเนี่ยมันจะเป็นกะลามะพร้าวนะ ผมจะปล่อยให้มันผุตามธรรมชาติไปเลยครับ
แล้วมันไม่หนักด้วย
ครับผม
กะลามะพร้าวนะฮะท่านก็จับจองไว้ สะสมไว้ ไม่มีสั่งมาก็ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเลยครับอาจารย์
ไม่มี แต่กะลามะพร้าวของสวนบอนไซไม่มีหรอกครับสร้างหมดเป็นร้อยเป็นพันเลย นะเดี๋ยวนี้ทำขนมก็น้อยแล้วครับ
เอาบางตัดนี่ก่อนเลยบางง่ายๆเลย
มาดูต้นนี้ครับจะเล่นแบบไหน
ตัดตรงนี้นะประมาณนี้
เป็นกรณีศึกษาให้กับทุกท่านนะครับ
ตัดข้างบนนะ
หลายท่านบอกว่าได้ตอมาทำอย่างไร
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมจะลงแบบการได้ตอมาทำอย่างไรเนี่ยหลายๆคลิปท่านจะได้เข้าใจ
ตัดจากฝั่งนี้มาระวังอย่าให้อันนี้หลุดนะเนี่ยตัดตรงๆไปก่อน
จะเก็บส่วนบนไว้ก่อนนะครับ กิ่งบนนะฮะจะยังไม่เอาออก
น่ะเผื่อๆไปก่อนไม่เป็นไร
เนี่ยจะเอากิ่งไว้ล่อครับถ้าตัดทีเดียวกลัวน็อกเหมือนกัน เพราะว่าเลี้ยงมา3 ปีน็อกคามือเนี่ยโอ้โหเสียดาย
ก็มีมั่งนะครับก็มีน็อกมั่งนะครับ
มีน็อกมั่งมะขามนี่แปลกเหมือนกันนะ ถ้าไม้อื่นต้นไกลอย่างเงี้ยโพอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ตายครับ
เลี้ยงไม้ต้องมีตายมั่งอะครับอาจารย์
ต้องมีตายนะครับ
เนี่ยนั่งอยู่นี่ครับ
เอาละครับ โอเค โอ้ถ้าชอบสูงก็เอาเลยครับแบบนี้
อาจารย์ดูรากดิครับเนี่ย
<laughs> รากสวย
ครับเขาจะเป็นฐานดูเก่าๆดีครับเนี่ย
นะมันจะเป็นลีลาแบบว่ามันไม่ใช่ตะขาบ แต่มันจะออกเป็นลักษณะเหมือนธรรมชาติ
ให้รอบๆอะครับแผ่กระจายไปบางทีมันท่อมันเป็นตะขาบเลยมันเบื่อ
รอบๆไป มันก็ไม่สวย
<laughs> มันก็สวยอีกแบบหนึ่งอะครับอาจารย์
นะครับ อย่างนี้ก็ได้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ทายาครับ
มา ทาเลย เดี๋ยวเขาจะเก็บออก
ก็เป็นวัฏจักรวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าเราสร้างงานบอนไซก็เป็นการเตรียมวัสดุในเบื้องต้นนะฮะ นี่เป็นการนับหนึ่งนับสองแล้ว นะครับ นับหนึ่งก็คือ บทเรียนแรกก็คือการจัดราก ตอนให้ออกก่อนครับ นะอันดับแรกตอนให้รากรอบก่อนนะถ้าผ่านตอนรากรอบแล้วมาชำอีก ถ้ารากยังรอบอีก ก็มาปลูกลง จัดรากดูแลอีก โอ้โหหลายขั้นตอนครับ นี่ขั้นตอนที่3ที่4แล้ว นะครับ ก็ต้องดูแลแบบนี้ นะคอยดูแลรากไปดูโคนไปนะ ไม่ใช่เบรกครั้งเดียวนะ ต้องมีเบรกอีกใช่ไหมคุณมด
เนี่ยพอเบรกเสร็จแล้วผมก็จะมาเก็บให้เขา slope เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วมันจะกลมกลืนไปเลยครับเนี่ยครับเนี่ยอาจารย์เนี่ยอย่างเงี้ยมันแตกมาซ้ายขวาอย่างเงี้ยตรงกลางมันสูง
เราต้องเก็บออก
เนี่ยเราก็เก็บครับเดี๋ยวเขาจะ slope สวยไปเองเลยครับเนี่ย เก็บให้ slope เนี่ยครับเนี่ย
ก็จะกลายเป็นรากจริงๆ
แล้วไม้มันจะดูแบบกลมกลืนกันไปครับมันจะได้ไม่มีสันฉากขึ้นมาครับ ที่มันแตกข้างบนเงี้ยเราก็ขบออกไปเลยครับ
ถ้าแตกข้างบนขบออกไปทิ้งไป
ครับผม
ไม่สวย
นะครับก็ประมาณนี้ครับ
โอเคสวยแล้วครับแบบนี้ โอ้โหแบบนี้หลายๆตอไปปลูก ต่อไปไม่ใช่โมกหนูลางเดียวแล้วครับ
เนี่ย
บ้านมดจะมีนี่ตั้งเรียงไปเลยนะครับ มะขาม
กระบังมากระมังมา
ประชันนะสวนลุงนิดก็โมกหนูลานี่เราทำหมดทุกครบทุกอย่างครับทุกไม้ เอาแล้วครับ หาที่อยู่ให้เขาก็คือกระมังใบย่าใหญ่ครับ สองคนนะฮะสองคนยก กระมัง90 เซน ดินปลูก ก็คือดินผสมมะพร้าวสับ
ใบก้ามป
ใบกัมปูใบูไม้ผุ
มะพร้าวสับใบไม้ผุรวมกันได้หมดอะครับ
ใส่ได้หมด เพราะว่าเราจะย้ำเลยนะ บางท่านมาดูทีหลังเราก็ลืมบอกสูตร ไม่มีสูตรอะไรหรอกครับ ให้สังเกตความร่วนซุยนะคุณมดนะ ให้ได้อากาศน้ำระบายน้ำได้ดีไหม
ใช่ครับ
ระบายอากาศได้ดีไหม ไม้มันจะเจริญเติบโตของเขาเอง เราเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ เตรียมอาหารให้เขา แต่ถ้าเป็น
แป๊บนึงนะ
ใบกัมปูละเอียดมากเกินไป อันนี้ใช้มะพร้าวสับ เนี่ยวางบนเลยครับ เพราะว่าต่อไปมันจะยุบตัว คุณมดบอกมันจะยุบตัวใช่ไหมครับ
เนี่ยโคนผมว่าสวยดีนะอาจารย์แบบเนี้ย มัน
สวยครับ เดี๋ยวมันก็โตขึ้น
กระจายเดี๋ยวพอมันโตมันจะเป็นติดกันหมดอะครับอย่างเงี้ย
ใช่ครับ โหนี่สมัยก่อนก็สูงกว่านี้ก็ยังช่างเลย อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ
เดี๋ยวพอมันเผื่อมันแตกใหม่ครับอันนี้เผื่อชั่วคราวไว้ก่อน ถ้ามันแตกใหม่ผมอาจจะเอาเตี้ยกว่านี้ครับ ที่ผมมาใส่กระมังเนี่ยบางทีบางต้นผมจะเตรียมไว้เสียบแคะด้วยไง
เสียบแคะอีกนะครับ มะขามใบแคะมันสวยครับแต่มันสร้างช้าเกินนะ
แต่ต้นเสียบเร็วเหมือนกันครับ
กว่าจะได้แต่ละต้นก็ต้องใช้เวลา คำว่าเร็วนี่เป็นปีนะครับ
ก็โห
<laughs>
ทุกสายพันธุ์นะปีหมดแล้วครับ
เริ่มต้นนะฮะเพราะนั้นไอ้ไม้สวยก็เป็นใช้เวลา
ใช่ครับ
ไม้ขี้เหร่ก็ใช้เวลาเท่ากัน เพราะนั้นสร้างสวยซะดีกว่า นะครับจะเสียเวลากับไม้ขี้เหร่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ต้องหามเลยนะครับหนักขนาดไหน โอ้โหสุดยอดครับมะขาม เดี๋ยวจะทยอยลงไปอีกนะมีครับติดตามตอนต่อไปนะครับ